วิธีเร็วที่สุดในการลดคอเลสเตอรอลใครที่คอเลสเตอรอลสูงรีบดูด่วนค่ะ เพราะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์พยายามลดผิดวิธีทำให้คอเลสเตอรอลไม่ลด ถ้าอยากลดคอเลสเตอรอลเร็วที่สุดตอนท้ายคลิปมีคำตอบค่ะ หลายคนคิดว่าการที่คอเลสเตอรอลสูงเกิดจากการกินไขมันเยอะ แต่จริงๆ แล้วตัวการหลักคือแป้งและน้ำตาลค่ะ เมื่อเรากินอาหารที่เป็นแป้งน้ำตาลเยอะอินซูลินจะพุ่งสูง แล้วตับจะเปลี่ยนน้ำตาลส่วนเกินเป็นไตรกลีเซอไรด์แล้วทำให้คอเลสเตอรอลสูงขึ้น หลายคนพยายามลดคอเลสเตอรอลแต่ทำผิดวิธีนะคะ หนึ่ง. งดการกินไขมันทั้งหมด รวมทั้งไขมันดีซึ่งจำเป็นต่อร่างกาย สอง. กินแต่คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนแต่ถ้ากินเยอะก็เปลี่ยนเป็นน้ำตาลอยู่ดีค่ะ สาม. ออกกำลังกายหนักแต่ไม่ลดแป้งน้ำตาลทำให้คอเลสเตอรอลไม่ลด วิธีเร็วที่สุดในการลดคอเลสเตอรอล ห้า วิธีนะคะ หนึ่ง. ลดแป้งน้ำตาล ลดข้าว ขนม น้ำหวาน เพราะว่าเป็นตัวกระตุ้นคอเลสเตอรอลสูงค่ะ สอง. เพิ่มไฟเบอร์ กินผัก ถั่ว ข้าวโอ๊ต เพราะช่วยดักจับคอเลสเตอรอลและขับออกจากร่างกาย สาม. กินโปรตีนและไขมันดีให้พอเพื่อช่วยเผาผลาญไขมันได้ดีขึ้น สี่. ทำ intermittent fasting เว้นช่วงการกินเพื่อให้ร่างกายเผาผลาญไขมันที่สะสม ห้า. เดินหลังอาหาร สิบถึงสิบห้า นาที หรือเขย่งปลายเท้า เพื่อช่วยลดระดับน้ำตาลก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นไขมัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ เซฟและแชร์ให้คนที่เรารักนะคะ